สุขคำควรแล้วลงคำควรดังใดกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากรักจำนั้นแต่คุณกับคุณคงไม่จดไม่จำฉันใจพัง
อ้าวนาค นาคลงจากรถแห่มาแล้วนะครับ เอ่อลงจากรถแห่ขบวนรถแห่อย่างสวยงามเป็นรถไถนะครับนะฮะรถ
เสียงอะไรวะ
ไถ อัพซิ่งมาอย่างดีเลยนะครับสวยงาม
อยู่ คนใด วนลมลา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 
ชมขบวนแห่กลางทางนะครับ
ไหนลืมผู้ใจคนเก่า
แห่นาคไปอุปสมบทกลางทาง
ลมยังพรางเรือเรือพอจะปวนกันหนาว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 พอนั้นฉันเพียงนอนอกพี่มองกันลมให้สุขให้สมใจนาวอนใจนอนนอนพัดพันอยู่ที่หอได้ช่องเอ็นดูใจ อ่ะช่วงนี้ขอดูเอวสาวๆด้านหน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ หอมลมจ้าพัดพาผู้รักของเธอขึ้นจำคนฟื้นตอนตัดหน้าทวงไหนเอ้าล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 าอยู่แห่งไหนลืมผู้ชายคนเก่าก่อนลมยังพรางตัวเรือพาใจปวนปัน หนาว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 ป่านนั้นฉันเพียงนอนอกพี่ฟังกันลมให้สุขให้สมใจนะ
คณะแห่นาคนะครับออกจากบ้านล่มเกล้ามานะครับ แล้วก็สามโมงเช้านะครับตอนนี้ ก็ใกล้จะเข้าประตูของวัด นะครับ อ่าใกล้จะเข้าประตูของวัดสันติพระรามนะครับวัดหลวงพ่อศรีนะครับ เพื่ออุปสมบทนะครับขณะนี้เวลาเที่ยงสี่นาทีเข้าห้านาทีแล้วครับนะ จากสามโมงเช้านะครับ ถึงเที่ยงห้านาทีครับ อุปสมบทณวัดหลวงพ่อศรีพัทธศรีมานะครับเนี่ยพระพัทธศรีมาวัดหลวงพ่อศรี พัทธศรีมาที่สวยงามเลยครับนะ ครับนี่คือพัทธศรีมา พระอุโบสถ ที่ สวยงามนะครับถือว่าสวยงามนะครับในเขตจังหวัดพิจิตรเลยนะครับนะฮะพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ในวัดก็มีเจดีย์นะครับนะ พระเจดีย์ โอ้นี่ฮะกำลังเข้าวัดมาแล้วครับ เที่ยงหกนาทีครับขณะนี้ จากสามโมงเช้านะครับ โอ้ สุดยอดนะครับคณะดนตรีก็ดีนักเต้นก็ดี นะครับแต่ละคน อ๋อเต้นสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ มีศรัทธาอันแรงกล้านะครับที่จะมาบวชนาควันนี้นะครับ อ้าวถึงวัดแล้วครับนะ นี่ครับชมคณะ แห่นาคมาอุปสมบทนะครับนะฮะโดยรถไถนะครับประยุกต์นะฮะ ประยุกต์ใช้งาน <laughs> อย่างสวยงามเลยนะครับนะเนี่ยฮะ ถึงวัดหลวงพ่อศรีแล้วนะครับนะ วัด หลวงพ่อศรีวัดสันติพระลารามนะครับ ถึงแล้วครับขบวนแห่นาคมาอุปสมบทนะครับวัดหลวงพ่อศรีนะครับ วัดสันติพระลารามวัดหลวงพ่อศรีนะครับเนี่ยฮะพระอุโบสถที่สวยงามนะครับเนี่ย ครับเป็นพระอุโบสถที่สวยงาม มากๆในจังหวัดพิจิตรเลยนะครับนะฮะ โอ้โห อ๋อนาคพระ อ่ะดูครับเนี่ยฮะ อ้าวสวยไหมครับท่าน ชาวพุทธทุกท่านนะครับมีลูกมี หลานที่จะบวชนะครับดูนะฮะ ก็เตรียมพร้อมนะครับนะฮะทุกอย่างพร้อมที่ที่จะ แห่นาครอบพระอุโบสถแล้วนะครับนะฮะ อ่า นะครับ โอ้โห นี่ฮะ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะ บวชนาคนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ บวชนาควัดหลวงพ่อศรีวันนี้ครับนะ โอ้โหทุกอย่างพร้อมนะฮะตอนนี้ ขบวนแห่นาคพร้อม จริงๆเครื่องเครื่องอัฐบริขารจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเขาจะเก็บไว้นะครับผมดูแล้วนะฮะ จะนำเข้าไป ไว้ในพระอุโบสถก่อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นาง ที่จะมาถือเนี่ยไม่พร้อมนะฮะจะเป็นนักรำซะส่วนใหญ่นะครับนะ เดี๋ยวร่วมบวชนาคหน่อยนะครับ แห่นาคบวชนาคร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ มี บวชนาควันนี้มี ไตรนาคดูก็แปลกตานะครับวันนี้นะไตรก็แปลกนะครับแห่นาคมาก็แห่ด้วยรถอย่างดีนะฮะรถไถจัดแต่งอย่างสวยงามนะครับ นะฮะ
ครับผมแต่ก่อนเคลื่อนขบวน
มาพระอุโบสถก็พระอุโบสถสวยนะครับ
รอบพระอุโบสถครับผมเดี๋ยวเราจะมาห่อเรื่องกระไทยทั้งสามโหแล้วกันครับผม
วัดสันติพระรารามนะครับ
นางฟ้าสวรรค์ด้วยครับผมด้วยแล้วกันครับ
แห่นาคด้วยกัน บวชนาคบวชนาค อ้าวโหสามลาไปแล้วครับ อ้าวนี่คือขบวนแห่นาคอุปสมบทวันนี้นะครับ ลูกชาย นั่นครับเจ้าภาพ
ช่วงนี้โยกไว้
พี่เบอร์นะครับ พี่เบิร์ก คุณนุ้ยนะครับ โอ้โหอย่างสวยงามเลยครับนะ ดูไตรนะดูไตร ครับดูไตรนะครับไตรสวยงาม สีทองพญานาคเลยนะครับนะฮะนี่นาคนะครับนะนาคอุปสมบทคาดว่าน่าจะเป็นลูก ลูกชายคนเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็ด้วยศรัทธาแรงกล้าของพ่อแม่นะครับเนี่ยบวชลูกบวช บวชลูกวันนี้นะครับนะฮะโอ้จัดงานได้อย่างดีนะครับเมื่อวานมาทานเลี้ยงคนแน่นบริเวณวัดเลยนะครับนะ บวชนาควันนี้นะครับยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับณวัดหลวงพ่อศรีนะครับ พระอุโบสถที่ถือว่างดงามเลยครับในจังหวัด พิจิตรเรานะครับนะ เดี๋ยว ชมนางรำหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ในลอยกับดาวตอนนี้ชื่อว่าสุสาวดี คนกับคุณมั่งมี เป็นปีปีอยู่ที่มอทอ เออนะเรามองในน้ำไม่ดำบอกละตะวันละเอียงละแก่เป็นละว่าขอปันดันนะตะวันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยความจริงดีนี่รันเรื่องคนพันนั่นแหละคนเราเนาะโอ้ย แต่บ้านบ้านนี้ไม่มีพอจึงพอมาหลายวันโอ้ แอบไปอยู่บ้านเดียวโอ้ แอบไปอยู่บ้านเดียว จะมีต่อเนื่องกันไปเลยนะครับผม
โอ้ตัวแนบเย็นเจ้าจึงแอบเลือใจ เลยมองตัวบ้างไหมใครชอบน้องมองกัน เอาโย ดังต้องใส่แดงคำคมคมเลย เออกันมาได้ แม่แม่แก้มแดง น้องอยู่แห่งละหนใด แฟนเคยมีมากมายนะชื่ออะไรขวัญใจมา สวย ยังจนและแม้การศึกษา บางโม ออกมายังโสภา โยกไว้โยกไว้ แต่ละจริงๆยอดรักพี่ไม่อยากขอใคร นางละการคงไม่ไหวที่ใจเพียงพันวันลาด้วยสิ ที่ใจเพียงพันหัวใจ บางอ หลอด ยังรักจริงเดียว โอ้ อยากเป็นสิ่งเลยพัน เออใจก็หาย ตั้งแต่ดาวจะ ขอจับจองเป็นผู้รองก็ได้ หน่อยรีบบอกว่าไว้ใจหาแก้ว ซึ่งทักจากวงราชพิมาไม่นำพัน เออเจ้ามาลามีเอา ต้องเป็นพระเลย เสียงก็มาชูเราตามไปไปก่อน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 ไปยังก่อนก่อนไปยังก่อนก่อนจะพอได้พอจะตั้งใจตั้งใจเราโบกเลยละก่อน เอามามาพร้อมกันมาตั้งโบกตั้งโบกตั้งโบกตั้งถอนมาตั้งถอนตั้งโบกตั้งโบกตั้งถอนตั้งถอนถอนถอนโบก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 ตั้งถอน ไปยังไงแล้วไปได้โมอะไรอย่างไรไปกินอาหารทะเลนะพอลงเรือได้ว่าต้องไปเมารถเครื่องเสียงไปไม่ครบคาราโอเกะก็มีนะ ไปไปไปเมารถ ตลอดมาไปกินข้าว ไปไปไปเมารถ ตลอดมาไปไป มาตั้งแต่เช้าก็เริ่มจะที่เอาก็เอาไงอีแกเอ้ยก็โทรศัพท์หาโบคนนั้น โบคนนี้ ว่าโบคนนี้ว่าโบคนนั้นว่าตัวโบกัน